จาก test สี่ท่าตะกี้นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น error ที่หลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ คราวนี้จะถามโค้ชโดโดครับว่ามีท่าอะไรเนี่ยที่ให้ผมกับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปฝึกกัน
ปัญหาของโปรตูมเลยก็คือ early extension ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ส่วนใหญ่คือเป็นปัญหาที่ common ทั่วไปเลย อันนี้เรา
ผมเป็นใครๆก็เป็น
ใครๆก็เป็น เราจะมาดูกันว่ามีท่าง่ายๆที่ทางบ้านสามารถทำได้ด้วย
อืมครับ
อ่าก็คือท่าแรกคือ dead bug นอนหงายนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะดูนะครับอ่าทีนี้
อ่ะครับ
dead bug เนี่ยเราจะนอนหงายนะครับ นอนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกเท้าขึ้นนะครับ เอามือวางข้างๆก่อนนะครับ ยกขาไว้ เก้าสิบ องศานะครับ
ครับ
กระดกปลายเท้าด้วยนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ยกลำตัวขึ้นเหมือนเอา push ขึ้นเพดานนะครับ push ลำตัวขึ้นเพดานแล้วโฮค้างไว้
ครับ
สามสิบถึงหกสิบ วิ
ท่านี้ช่วยอะไรครับ
เรื่องของแกนลำตัวนะครับ
แกนลำตัวคือ core muscle ตรง
ใช่ครับ
กลางอ่าครับ
core muscle ของกลางนะครับ โอเค ทีนี้อ่ะโอตุมยกขาขึ้นเลยครับ กระดกปลายเท้าด้วยครับ ถูกต้อง เอามานี้ใช่ อ่ะทีนี้เหยียดแขนตรงเลยครับ ความรู้สึกเหมือน push ขึ้นเพดานนะครับ อ่า ดันขึ้นเพดานเลยครับ push ขึ้นเพดานแล้วโฮไว้ หายใจเข้าออกปกตินะครับ อย่ากั้นหายใจสำคัญนี้สำคัญห้ามกั้นหายใจ หายใจเข้าออกปกตินะครับ จะเห็นได้ว่าโปรตุมตามเริ่มสั่นแล้วนะครับ
สั่นแล้วครับ
<laughs> โอเค พอครับ อันนี้เป็น variation แรกนะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็น dead bug ที่มีการ rotation เหมือนเคยเห็นเด็กกลิ้งไปกลิ้งมาไหมครับ
กิ้งขวากิ้งซ้ายครับ
กลิ้งซ้ายใช่ครับ อันนี้ยากขึ้น ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากสำหรับเวลาเราฝึกเรื่องของ back swing หรือ down swing เป็นการที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ดันเหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม push ไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้โปรตุมตามเนี่ยพยายามเหมือนทำตัวกลิ้งไปทางซ้ายช้าๆช้าแล้วโฮลงเท่าที่เราลงได้ครับที่เราต้านไว้ใช่
โอ้โหจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
ใช่ครับแล้วดึงกลับมาช้าๆนะถูกต้องแล้วเดินกลับมาฝั่งนี้ช้าๆเหมือน back swing ท่านี้ท่านี้จะเป็น back swing หาด้านขวาดันอีกได้ไหมดีครับอ่าแล้วดันกลับไปถูกต้อง
โอ้โหรู้สึกเลยว่ามันไม่ balance มากอะ
ใช่ครับดันไว้ push ไว้ push ไว้ push ไว้
อ๋อ push ด้วยโอ้โห
push ด้วยดันอีกดันอีกใช่อันนี้เราลง rotate ไปอีกไปอีกได้ไหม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 โอเคดึงกลับมาดึงมาเนี่ยพอพอเริ่ม
อ๋ออ๋อ
balance
อ๋อ
พอเรา fix form ไม่ได้ก็จะหลุดฟอร์มก็จะเหมือนอาการที่เราเป็นเอ่อ
อ๋อ
reverse spine ก็คือแอนหลัง
ท่ามันดูง่ายมากนะแต่ไม่ง่ายเลย
ใช่ ใช่
จบท่าที่หนึ่ง
โอเคท่าหนึ่งใช่ครับ
ต่อไปท่าที่สองครับ
ท่าที่สองนอนเหมือนกัน
ครับ
นะครับจะเป็นเรื่องของ glute bridge นะครับทีนี้เราก็นอนหงายเหมือนเดิมนะครับ แล้ว
glute bridge
glute bridge ใช่ครับนอนหงาย
นี่เลยท่านี้ที่เมื่อกี้บอกว่าผมก้นผมไม่แข็งแรงใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องทีนี้เราส้นเท้าเนี่ยเราใช้ส้นเท้าเป็นการดันแรงนะครับอันนี้คือ
ครับ
variation แรกที่ง่ายที่สุดเท้าดันนะครับส้นเท้านะครับ push hip ขึ้นนะครับ upper กับ lower มาด้วยกัน push hip ขึ้นเกร็งก้นหน้าท้องโฮไว้เสร็จแล้วอันนี้คือท่าแรกนะครับขึ้นลงนะครับหายใจเข้าปุ๊บหายใจออก แค่นี้ อ่ะเสร็จแล้วพอเริ่มเก่งขึ้นนะครับโฮไว้ เก่งก้นเหมือนเดิมโฮไว้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว marching ฟุบหนึ่ง โฮไว้ สองสลับกัน อันดับที่สามยากขึ้นอีกเหยียดขาตรง แล้วก็ดัน hip ขึ้นลง ก้น แบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สลับกัน hip ขึ้น โอเค อ่านี้เราโปรตุมตามมาลองบ้างเลย
ครับ
นี่เอา variation ไหนดีครับ
มา ผมขอเริ่มจาก
เอา basic ก่อน
เบสิกก่อนเลยครับ
อ่าง่ายๆเลยโอเค เอามือวางไว้ข้างลำตัวนะครับ งอ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วดัน hip นะครับ push hip ขึ้น เกร็งก้นนะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ช่วงนี้นะครับ พร้อมกันนะ โอเค ทีนี้ ที่โปรตาม drop ลง drop hip ลง อ่า แตะพื้นเลยครับ หายใจเข้าปุ๊บ หายใจออก push ขึ้นมา ดัน hip ขึ้นสูงไว้ อ่า ถูกต้องครับ ทีนี้ข้อระวังนะครับ เวลาดัน hip ขึ้น เราอย่าใช้หลังล่างในการงัดตัวขึ้น
อ่า
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันจะโดน lower back นะครับ ดังนั้นพยายามใช้ hips ของเรานะครับ ดัน
ครับ
ออกแรงจากช่วงของส้นเท้านะครับ
อ๋อต้องกระดกขึ้นไหมครับ
ได้ครับ ถ้ายิ่งถ้ากระดกอ่ะมันจะได้ feel ง่ายขึ้นนะครับอ่า
อ่า
หายใจเข้าปุ๊บ แล้วหายใจออก push ขึ้น ดี อ่ะทีนี้ไปไปเลเวลสองโอเค
เลเวลสอง
นี่โปรตามดันขึ้นมา โฮค้างไว้ โอเค marching สลับกัน ยกขาขึ้น โฮไว้ครับ อีกข้างนึงโฮไว้ อ่ะสลับกันลงมา ดีครับ อันนี้ได้เรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับ อืม ดีครับ ดันขึ้นอีกได้ไหม โฮอีก อ่า ใช่ โฮค้างไว้ นั่นแหละครับ ใช่ สลับลงมา ใช่ ดีมาก โอเค อ่ะ ต่อไปเป็น
อ่า
single leg hip thrust นะครับ จะเป็น ดัน hip มา โอเค hip ลงครับ hip ลงข้างหนึ่งอ่ะ ดันขึ้นเลยครับ ดันก้นขวา ถูกต้อง ดีครับ อันนี้เราจะโฟกัสข้างเดียวนะครับ
อ่าโอเค
ทำไปข้างๆ ที่ drop มากขึ้น drop ลงสุดเลย สุดเลยอ่ะ
สุดเลย
ใช่แล้วขึ้นเลยครับ ใช่ ทีนี้เวลาข้างเดียวต้องระวังคือ เราจะ compensate ร่างกายโดยการที่จะ
เอี้ยว
เอี้ยว ใช่ เอี้ยวช่วยช่วย
อ่า
ต้องระวังนิดนึงนะครับ ใช่ โอเค อ่ะพอทีนี้แต่ละท่าเนี่ย เราจะทำสามเซตเหมือนกันนะครับ เราทำสิบห้าถึงยี่สิบครั้ง นะครับ ในส่วนของ part นี้
อืมแค่เนี้ยผมหน้ามืดแล้วเนี่ย
นะครับ
แค่นี้ก็หน้ามืดแล้วนะดูไม่มีอะไรเลยอ่ะดูแบบเฮ้ยง่ายมาก
<laughs> ใช่ สองท่าใช่ไหมครับ
นี่แค่สองท่าเองเนี่ยครับ
ทีนี้เราไปเรื่องของ side plank อ่ะทีนี้ทำเราอยู่ที่ท่านอนนะครับ ก็คือ เราทำ side plank นะครับ แบบนี้ผมหันท่าไหนดีอันนี้กันนะโอเค side plank นะครับ อันนี้งอศอกงอเก้าสิบองศานะครับ ตรงนี้ hip เท้าไปข้างหลังนะครับเก้าสิบองศา ศอกอยู่ใต้เดียวหัวไหล่กดไว้นะครับ ออกแรง push จาก hip ตรงนี้นะครับ ดันขึ้น อ่าแล้วโฮไว้นะครับ อันนี้ก็คือจะโดนพวกช่วงนี้
ครับ
โอเค อ่ะ อันนี้ให้ดูก่อน
อ่ะ
อันนี้เราทำเป็นจำนวนระยะเวลาค้างนะครับทำค้างนะครับ
ข้างอันนี้
อ่านี่ครับใช่นี่ไอ้โปรตอนนี้ปุ๊บเก้าสิบองศาแล้วดึงกลับมาปึ๊บดึงมาข้างหลังอีกครับมาข้างหลังเลยเราทำ push hip ไปข้างหน้าใช่
อ๋อโอเคเหมือนแอนนิดๆถูกไหมครับ
ใช่จะสังเกตว่าจะสังเกตว่าเข่ากับสะโพกอยู่แนวเดียวกันทีนี้ข้อศอกอยู่แนวเดียวกันกับหัวไหล่ไอ้โปรตุมตามดัน hip ขึ้นมา ฮึบใช่จะเอามือไว้ตรงที่เท้าเซลก็ได้ใช่ครับดัน hip ขึ้นมาค้างไว้ครับค้างไว้โฮไว้ก่อนใช่ทีนี้โปรตุมตามรู้สึกไงบ้างครับมีที่ก้นไหม
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
อ่าใช่มีก้นด้านข้างแล้วดัน hip ขึ้นอีกได้ไหมอ่าใช่มุมนี้เลยใช่
อ่าอันนี้เยอะขึ้นละรู้สึกเยอะขึ้น
โฮไว้เลยครับใช่
ครับ
นี่ค้างไว้เราจะทำท่านี้ ยี่สิบถึงสามสิบ วิต่อข้างสามเซตเหมือนกันใช้เวลาพักก็สี่สิบห้าวิถึงหนึ่งนาที
อืมครับ
นะครับ ทีนี้ทำ variation ให้ยากขึ้นต่อเลยนะ
ครับ
นี่ยกขาข้างหนึ่งค้างไว้อ่าโฮค้างไว้อย่างนี้ ค้างไว้ค้างไว้เลยใช่แค่นี้พอใช่แต่ค้างไว้ค้างไว้โฮไว้อ่านี่อันนี้จะยากขึ้น มันจะได้เรื่องของ
ดู
hip ฝั่งซ้ายด้วยดันอีกดันอีกจะตกแล้วโอเคให้พักก่อนให้พักก่อน
ดูง่ายเนาะ ลองทำดูครับ ได้ได้ได้ผมได้
อ่าโอเคพอครับทีนี้ถ้าจะให้ยากขึ้นอีกใช่ไหมนี่เราจะเหยียดขาตรงแต่เป็นขาของ
ขา
part ข้างบนนะ
ข้างบน
อ่าเป็นขาข้างบน
โอเค
ก็จะยากขึ้น
ปาดเหงื่อ
ฟังกันก่อนอ่ะเอาสลับสลับข้าง
โอเค
เดี๋ยวไม่เท่ากันสลับข้าง
อ่าครับ
เหมือนเดิมนะครับเก้าสิบองศามาเลยดึงมาเลยโอเคโอเคกดปีกใช่ hip อ่าแล้วดัน hip
ฮึบ อ่าผมรู้สึกขมิบปุ๊บโอ้ใช่เลย
ใช่แล้วดัน hip ขึ้น
ดี
ยก hip ขึ้นฮึบอ่าเหมือนเดิมใช่ดันอีกได้ไหม ใช่และสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมกดข้อศอกเข้าหาลำตัว หมายความว่าศอกของพี่โปตรงตามตรงนี้ใช่ไหมครับศอกนี้
ครับ
กดเข้าหาลำตัวอย่างนี้นะ เออแล้วดัน hip ขึ้นด้วยฮึบ press ขึ้นมาขึ้นมา ถูกต้องขึ้นมาอีกเอาโอเคเยี่ยม อันนี้ทำ variation ที่ยากขึ้นเอ๊บยกขึ้นมา ทีนี้ยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ๊บนี่เราเหยียดขาข้างบนตรงเลยอ่าแล้วโฮไว้ อ่าอันนี้ก็จะยากเลยใช่จะรู้สึกบนด้านด้านบนด้วยไหมครับ
ตะคริวจะมาแล้วครับ ผมรู้สึกทั้งซ้ายและขวาเลยครับ
ถูกต้องโอเคพออ่าประมาณนี้อ่าในส่วนของ part ที่สี่อันที่สี่สุดท้ายจะเป็นการยืนด้วย
ครับ
single leg นะครับแบบนี้
ยืนขาเดียว
ยืนขาเดียวนะครับขาซ้ายขาเดียวข้างเท้าเท้าขวาแตะเบาๆ แต่แค่นี้จะตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้
ครับ
แต่สำหรับถ้าผู้ชมทางบ้านง่ายๆเลยครับเหยียดขาตรงนี้เลยขาตรงนี้เลยนะ เท้า load ฝั่งเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เท้าขวาแค่แบบเอาหัวเขาเรียกว่าเอ่อเอาเล็บแตะเบาๆนะครับ
ครับ
นี่เราเอามือจับเท้าเซลนะครับติดสะโพกไว้ผลักก้นไปให้รู้สึกที่ก้นก้นก่อนอย่างแรกเสร็จแล้วเราก็เปิดสะโพก
ครับ
แบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้คือจุดหลักของเราและดึงสะโพกกลับ
อืม
ปึ๊บหมุนเข้ามาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ โมเข้าไปแล้วโฮไว้หนึ่งสองสามแล้วก็เปิด เปิดก็ค้างไว้หนึ่งสองสาม โฮหนึ่งสองสามอ่ะ
ดูง่ายดูง่ายดูดูง่ายอีกแล้วผมต้องย่อนิดนึงไหม
ดูง่ายอ่ะเดี๋ยวเรามาทำดีกว่า อ่าใช่ครับความรู้สึกเหมือนเราพุชสะโพกไปข้างหลังนี้ฮิปไปข้างหลังนี้ อ่าใช่โปรตาจะรู้สึกว่าโดนสะโพกก้นใช่ไหมครับ
อ่ะตอนนี้รู้สึกแถวๆนี้
ผลักก้นอีกผลักก้นอีกได้ไหมอ่าใช่อ่าถูกต้อง
รู้สึกกว่าเดิมอีกครับ
ถูกต้องอย่างเงี้ยใช่อันนี้แตะเบาๆทีนี้โหลดขาซ้ายขาเดียวเลยเท้าขวาแตะเบาๆ อ่าโอเคอันนี้เราก็จะเปิดสะโพกครับบิดหมุนสะโพก
ครับ
หมุนสะโพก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 ก็คือการ turn hip rotation
เห็นไหมดูง่ายเนาะ
อันนี้ใช้ upper อ่ะ
เออใช่ใช่เมื่อกี้ผมอย่างนี้
ใช่ใช่ทีนี้ตรงตรงนี้ต้องนิ่งๆ upper นิ่งๆ ที่เหลือคือ hip ไปดีไหมไม่สุดเลยสุดเลยสุดเลย
สุดแล้ว
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกใช่ใช่นั่นแหละใช่
โอ้
โอเคระวังล้มระวังล้มใช่ อันนี้คือเวอร์ชันที่ง่ายสุดแล้วนะ
นี่เวอร์ชันง่ายสุดผมเข้าใจมาตลอดเลยว่าร่างกายผมดี จนกระทั่งวันนี้เนี่ยโดโด้ทำให้ผมความเชื่อมั่นผมหายไปเลย
<laughs>
คราวนี้เมื่อกี้เลเวลหนึ่งใช่ไหมครับก็ผมว่ามันท่าเนี้ยที่ทำมาทั้งหมดแต่ท่านี้เหมือนเหมือนจะยากสุด
ใช่ ยากสุด ใช่ ยากที่สุดแล้ว
นะครับอ่ะผมอยู่ฝั่งเดิม
อ่ะฝั่งเดิมก่อน โอเคฝั่งเดิมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเลเวลแรกก่อน
อ่ะเลเวลสอง
เอาแรกเคลียร์ก่อน โอเคทีนี้สิ่งสำคัญนะครับ
อ่ะเลเวลแรกครับ
ดูที่เท้าของโปรตูมนะ พยายามโปรตูมตามพยายามจิกเท้าอย่างนี้ เหมือนเหมือนเหมือนนิ้วนี้จิกนี้เออ
อ๋อจิกจิก อ๋อเหมือนเราจิกเล็บลงไป
จิกพื้นเล็บใช่ อันนี้นี่แต่เบาๆ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ feeling เหมือนเรา back swing อ่ะ back swing ใช่ เปิด back swing
backswing ด้วย เอวด้วยสะโพกนะครับอ่ะ
back swing ด้วยเอวใช่ใช่เหมือน turn turn ด้วยสะโพกอย่างนี้
อันนี้ข้อควรระวังเลยเมื่อกี้ผมลองทำแล้วไอ้นี่ upper ผมชอบบิด
ใช่ครับ ช่วงแรกอาจจะ
อ่าโอเค
ยากหน่อยใช่พยายามให้ให้คงที่ที่สุด
ว่าทำช้าๆ
เท่าที่ ทำไปได้เท่าที่เรา limit แค่นี้ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ อ่าหมุนแล้ว turn เข้าไปเหมือน downswing turn ที่เข้าไปใช่ใช่ถูกต้อง
downswing
internal ใช่เข้าไป อ่าแล้วเปิด อ่าเนี่ยยากแล้วเห็นไหมพอแล้ว
ยาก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 จริงจุดที่มันจะรู้สึก impact กับกล้ามเนื้อ มันควรจะรู้สึกตรงไหนครับ
ทีนี้มันจะรู้สึกต้นขาด้านใน
ต้นขาด้านใน
adductor นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของใช่ครับ
ตรงนี้
ข้อข้อสะโพกข้างใน เป็นการโมข้อสะโพกให้มีความ เอ่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น
ครับ
ก็คือผมอธิบายนิดนึงก็คือ
เหนื่อย
มันจะช่วยในเรื่องของเวลาเรา back swing อ่ะอย่างที่ผมเคยเกริ่นว่าเวลาเรา back swing ถ้าสมมติว่าช่วง
ครับ
hip สะโพกของเราติดถูกไหมครับเราไม่สามารถ
อืม
turn ได้เยอะ
ครับ
แต่ถ้าตรงนี้เราโมสะโพกแล้วมันจะสามารถทำให้เรา turn ได้ดียิ่งขึ้น นี่คือท่าหนึ่งที่เราต้องควรจะต้องทำเป็น warm up ก็ได้
ก็ทั้งหมดสี่ท่าที่ทำไปนะครับ
ครับ
ก็ใช้ได้เลยดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมครับ
มัน มันเมื่อยมากกว่านะมันเมื่อยแล้วแบบมันไม่ได้
มันเมื่อย
cardio ขนาดนั้นแต่ก็ รู้สึกอะโห ขึ้นมาก็หน้ามืดอยู่เหมือนกันครับคราวนี้อยากให้โค้ชโดโด
ครับ
สรุปให้นิดหนึ่งครับในทั้งหมดสี่ท่าเนี่ย
ครับ ก็โดยสรุปก็คือถ้าสมมุติว่าเรามาหา Physical Screen ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะมาดูว่าเรามีจุดแข็งตรงไหน จุดที่เราอ่อนตรงไหน แล้วเราก็มาออกแบบโปรแกรม และทีนี้เราก็มาดูว่า goal ของเราใน ใน Physical Screen ที่เรา analyze มาแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะมาตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยอย่างโปรตูมตามเนี่ยสร้างความแข็งแรงใช้เวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์ หรือ goal ยังไงบ้าง
อืม
หรือถ้าถ้าเป็นโปรแข่งก็จะมี goal แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ครับ ซึ่งสี่ท่าตะกี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสี่ท่าพื้นฐานที่ว่า คนเล่นกอล์ฟทุกคนเนี่ยครับเอาไปทำได้เลยนะแล้วจะ performance ดีขึ้นทันที
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเล่นกอล์ฟก็ได้นะครับ ก็เล่นกีฬาทั่วไปก็ได้ที่เราไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าเล่นท่าพวกนี้ก็อย่างน้อยก็ให้ core body ของเราแข็งแรง แล้วก็ไปเล่นกีฬาแล้วไม่เกิดการบาดเจ็บ งั้นไปทวนกันก่อนเลยดีกว่า
วันนี้นะครับได้ความรู้จากโค้ชโดโดนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอาไปทำกันดูนะครับ แล้วก็พัฒนาการเล่นทำให้สวิงดีขึ้น อย่างที่โค้ชโดโดบอก
ครับ
ไม่จำเป็นต้องตีกอล์ฟอย่างเดียว ก็ทำได้
ใช่ครับ
ทำได้ทุกกีฬาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ออฟฟิศซินโดรมก็แก้ได้
แก้ได้ครับ
นะครับ กีฬาอื่นก็แก้ได้นะครับ
Lower back pain เนี่ยครับได้
อ่ะ low back pain ได้เหมือนกันได้ทุกกีฬาเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็ดีที่สุดคือการออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย ใช่ครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโค้ชโดโดนะครับ
ครับผม
ขอฝากช่องโค้ชโดโดและช่อง Sport Time with ตูมตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะทำอะไร ไปติดตามกันครับ
ครับ
Well, that's excellent.
Life. Life is a journey.